นางเอกสาวปูไปรยาไม่ทนฟาดกลับชาวเน็ตท้าวัดไซส์กลางโซเชียลหลังคนไม่เชื่อเอว ยี่สิบสี่ นิ้ว งานนี้ทำคอมเมนต์สนั่น เรียกได้มีเรื่องให้ปวดหัวเบาๆสำหรับนางเอกสาวปูไปรยาที่ก่อนหน้านี้ได้ไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศ แต่เมื่อมีโอกาสเธอก็จะบินมาพบปะกับแฟนๆที่ประเทศไทยอยู่ตลอดและเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ปู ก็ได้เดินทางมาที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อร่วมเล่นสงกรานต์กับเพื่อนๆ แต่งานนี้ก็ไม่วายมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้น เมื่อมีผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปปูไปรยา หลังจากที่บังเอิญเจอโดยได้ระบุข้อความว่าน่ารักอะไรขนาดนี้ปูไปรยาเล่นสงกรานต์ที่ภูเก็ต แถมน่ารักเป็นกันเองแต่งานนี้ก็มีชาวเน็ตบางส่วนที่เข้ามาคอมเมนต์ติงถึงรูปร่างของเธอที่เปลี่ยนไป ไม่คุ้นตา ปูโพสต์ภาพหุ่นสับตอบกลับคนที่ชอบบูลลี่รูปร่าง ต่อมาปูไปรยาได้ออกมาโพสต์ภาพโชว์หุ่นสวยสับ ซึ่งเป็นลุคที่เธอได้ไปเดินพรมแดง ในงานเทศกาลหนังเมืองคานส์ครั้งที่ เจ็ดสิบหกโดยเธอได้โพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นฟาดกลับคนที่ชอบบูลลี่รูปร่างคนอื่นว่า คนที่ชอบมาติว่า ปูต้องผอม ซึ่งสุดนี้ก็สะไซส์เดียวกับรันเวย์ไม่มีการแก้ ขอถามหน่อยว่าทำไมต้องบังคับผู้หญิง ให้เป็นในแบบที่คุณชอบหรือพอใจ สามสี่ สองสี่ สามแปด ถึงเวลาที่คนควรจะเลิกบูลลี่คนเรื่อง Body and Focus on Body Positivity พูดอีกรอบฉันชอบแบบนี้ ปูไปรยาท้าชาวเน็ตวัดไซส์ล่าสุดก็ไม่วายมีชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า เอวไม่น่า ยี่สิบสี่ แต่จะบอกว่าคือปูเป็นคนที่มีรูปร่างดี สมส่วนเรียกว่าเป็นคนหุ่นดีแบบจริงๆมาตลอดนะ แต่ไม่เห็นต้องแคร์คำคนขนาดนี้อ่ะ มันดูแบบว่าจะมาสนใจอะไรกับแค่คนวิจารณ์ ถ้าเรามั่นใจในรูปร่างของตัวเองจริงๆ รักในรูปร่างของเราที่เราต้องการในแบบนี้ก็จงมีความสุขกับมัน ยิ่งมาตอบโต้ มันก็ยิ่งเหมือนเราไม่มั่นใจกับรูปร่างตัวเองจริงๆ เหมือนที่บอกไว้นะ มันดูย้อนแย้งอ่ะ คือต่อให้ปูผอมกว่านี้มันก็วิจารณ์ ถ้ามันจะทำอยู่สวยๆนิ่งๆลอยตัวไปดีกว่า เห็นตอบกลับเรื่องรูปร่างบ่อยเกินอ่ะ ซึ่งต่อมาทางด้านของปูไปรยาก็ได้เข้ามาตอบกลับในทันทีว่า ยี่สิบสี่ ค่ะ ถ้าช่วงประจำเดือน ยี่สิบห้า ค่ะ มาวัดดีไหมคะ และแน่นอนว่าหลังจากที่เจ้าตัวได้ตอบกลับข้อความดังกล่าวไป ก็มีแฟนๆที่เข้ามากดไลค์ พร้อมกับคอมเมนต์กันอย่างมากมาย